ผู้กองแรป สวัสดีครับก่อนเร็ว
สวัสดีครับ
ไม่ใช่ทำไงตำรวจต้องทำไม สวัสดีครับ ผมร้อยตำรวจเอกเปปเปอร์ครับ <laughs> เอาเอาเด็กแสบมาส่งนอนนะคะ วันนี้วันนี้ไม่ได้ลงไปถ่าย ตะวันตกดิน เลยมาเอาแสบๆมาส่องให้นอน ส่องชีวิตเด็กแสบนะคะ ยุ่งมากเลยค่ะ ผู้กองยุ่งมากเลยเหรอคะ พรุ่งนี้ผู้กองต้องไปทำงานเปล่าคะ ไป ไปทำอะไรคะ บอกหน่อยได้ไหมคะ
ไปหาตังมาให้เด็กๆค่ะ
ไปหาตังค์มาให้เด็กๆหาให้ทำไมล่ะคะ
เอามาซื้อนมมาให้เด็กๆค่ะ
เหรอโอ้ไปทำงานหาเงิน โอ้โหแจ๋วว่ะ เออ เอาให้ยายไหมให้ยายกินขนมไหม คุยกับ เอฟ ซี ดิ เอฟ ซี คิดถึงพี่รับเนี่ยพี่รับเล่นแต่โทรศัพท์ ฮะ พี่รับไม่คิดถึง เอฟ ซี เหรอ
คิดถึงครับ
เออ
เอฟซีครับ
เออช่วยกดไลค์ให้ยายด้วยครับ I love you
กดสับตะไคร้
กดสับตะไคร้ใบมะกรูด พูดดิ กด
กดทับสไครใบมะกรูดครับ
มะกรูดให้ <laughs> หายป่วยหน่อย เป็นไงคะ ตัวแสบ
เทเครื่องรถ
เออ เออ ตัวแสบ นี่อีกตัว ธุรกิจยุ่งเหยิงกันเหลือเกิน
จ้ะ
นะ สวัสดีครับก่อนเร็วยายจะลงแล้วผู้กอง
สวัสดีครับ
ผู้กองอ่ะต้องยังไง ผู้กองสวัสดีครับ พูดด้วย
ผู้กองสวัสดีครับ
แล้วพบกันใหม่ พูดดิ
แล้วพบกันใหม่ครับ
คลิปคลิปหน้าครับ
คลิปหน้าครับ
กดไลค์ให้ยายเยอะๆนะครับ
กดไลค์ให้ยายเยอะๆครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
จุ๊บจุ๊บ <laughs> โอเคค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ